อ้าว ทำไมมาเจอไบซันเนี่ย ควายไบซันจริงๆเลยนะ ดูสิ
Oh, you're looking at the girl. You're looking at the baby.
ดูสิ เห็นไหมคะ
Oh, pretty.
เขาเอารั้วกั้นไว้อะค่ะ เราเข้าไปไม่เดี๋ยวลองถ่ายดูโอ้ ว้าว ว้าว เห็นไหม ตัวเบ้อเริ่มเลยอ่ะ เนี่ยคือควายไบซันจริงๆเลยเนี่ยเห็นไหม
Oh, he closed it for
Come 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 Hi.
We got food.
<laughs> We got Thai food.
We have Thai food for the baby right here.
<laughs> We have Thai food. Do you want to eat? Oh. Oh. อยู่ข้างในนั่นน่ะ เห็นไหมคะควายไบซัน Hi Bison. Hi Bison. <laughs> Can you come to me? Hi. นี่ควายไบซันตัวเป็นๆนะคะเนี่ยเห็นไหมขนยาวอ่ะ
Let's go.
เห็นไหมคะ เขารั้วกั้นเราเข้าไปหาไม่ได้เขาคงจะอันตรายนะ ที่นี่เขาเป็น แบบนี้ค่ะ อ๋อไม่รู้ว่าเขามีที่ให้เข้าไปข้างในหรือเปล่า ไปอยู่ข้างนอกดูว่าเป็นอย่างนี้ ว้าว ดูสิ ดู นั่น โชว์ให้ดูเลยมีสองตัว Hi Hi Bison เนี่ยควายที่นี่เขาก็จะขนยาวนะคะเขา มีเป็นอากาศหนาว อ๋อมีที่อยู่หลบอยู่แค่นั้น ถ้าสโนว์ลงเขาอาจจะมีที่อยู่ที่มิดชิดกว่านี้ Hi Bison นะคะ มาดูไบซันโชว์ มายืนโชว์เลยค่ะ เห็นไหม อ๋อ ออกมาตากแดด เออ น่ารัก แล้ว ควายไบซันนี่ก็เป็นสัญลักษณ์ของรัฐ Oklahoma นะคะ โอเคว่าตอนแรกป้านายว่าจะจบพอดีมาเจอพวกนี้ก็สนุกดีเนี่ย ทั้งนี้ก็เขาก็บอกอย่างนี้เขาก็ Buffalo our state animal Cherokee ค่ะน่ารักสนุก อันนี้ก็เอาให้เอาหน้าเข้าไปใส่ตรงนั้นถ่ายรูป นี่ก็อยู่ในบริเวณใน Cherokee Tracting Post ที่ไปไหนนี่เมื่อกี้นะ พอดีออกมาเดินดู เห็นไหม มี เขาทำสัญลักษณ์ Oklahoma
I'm a big Indian chief.
<laughs> Indian Cherokee นี่ อยู่ตรงนี้มองเห็นไบซัน ก็ติดถนน Route 66เลยนะคะเนี่ย โอ้โห มีอะไรให้ดูแบบตื่นตาตื่นใจ ตรงโน้นก็เป็น อ๋อ เป็นร้านอาหารที่นู่น โอเคนะคะ จบตรงที่ไบซันเนี่ยเห็นไหม ตัวเป็นๆป้านายไปถึงในเยลโลสโตนมอนทานาก็ไม่เห็นนะ มันไปเจอที่นี่แล้วค่ะเนี่ย เห็นไหมโอเคสวัสดีนะคะ